สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ข่าวดีมาก หาดพัทยาคว้าอันดับ 2 ของโลก ชายหาดที่ถูกใจชาว TikTok ที่สุดในโลก TikTok โหวตหาดพัทยาเจ๋งอันดับ 2 ของโลก 6 มกราคม 2562 CNBC เผยผลสำรวจ หาดพัทยาประเทศไทย คว้าอันดับที่ 2 ชายหาดถูกใจชาว TikTok ที่สุดในโลก ด้วยยอด 128.5 ล้านวิว ส่วนที่ 1 #หาดบอนไดของออสเตรเลีย CNBC สำรวจ Destination 2 บริษัทท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักร ได้ใช้วิธีติด แฮชแท็ก สำรวจชายหาดชื่อดังต่างๆทั่วโลกที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลกบนแพลตฟอร์ม TikTok เก็บข้อมูลผู้ใช้งาน TikTok ที่เข้ามาเยี่ยมชมคอนเทนต์วิดีโอของชายหาดนั้นๆ 10 อันดับของชายหาดโดนใจชาว TikTok ที่สุดในโลกในปี 2022 ได้แก่ 1. หาดบอนได ออสเตรเลีย มียอดวิว 445.8 ล้านวิว 2. หาดพัทยา ของประเทศไทย 128.5 ล้านวิว 3. หาดยาจาง เวียดนาม 64.6 ล้านวิว 4. หาดหวงเต่า เวียดนาม 61.9 ล้านวิว 5. หาดไวกิกิ สหรัฐอเมริกา 43.7 ล้านวิว 6. หาดจูไมรา ดูไบ 30.3 ล้านวิว 7. หาดเกอร์ลิงกิง อินโดนีเซีย 30 ล้านวิว 8. หาดซานตาโมนิกา สหรัฐอเมริกา 29 ล้านวิว 9. หาดแอลี ออสเตรเลีย 27.8 ล้านวิว 10. หาดไวท์เฮเว่น ออสเตรเลีย 23.5 ล้านวิว เพจสายตรงเมืองพัทยาโพสต์ดีใจข้อความว่า หาดพัทยาประเทศไทย คว้าอันดับที่ 2 ชายหาดถูกใจชาว TikTok ที่สุดในโลก ด้วยยอด 128.5 ล้านวิว ส่วนแชมป์ตกเป็นหาดบอนได ประเทศออสเตรเลีย โดยชาว TikTok ให้เหตุผลว่าหาดพัทยาประเทศไทย นับเป็นชายหาดที่มีความโดดเด่นด้านกิจกรรมทางน้ำมากมาย อาทิเช่น พาราเซล เจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ท เป็นต้น ทั้งนี้หาดพัทยาถูกเซาะหน้าหาดกินพื้นที่หายไปจำนวนมาก ทางเมืองพัทยาและกรมเจ้าท่ามีโครงการเสริมทรายชายหาดจอมเทียน ตั้งแต่ปี 2562 เพื่อใช้ทำกิจกรรมและรองรับนักท่องเที่ยวที่กลับมาคึกคัก มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความน่ายินดีนะครับที่ประเทศไทยนั้นติดอันดับโลกอีกแล้ว หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้า นายกปลื้มผลสำเร็จเวทีอาเซียน EU พลเอกประยุทธ์ปลื้มผลสำเร็จเวทีอาเซียน EU ชี้หลายภูมิภาคหันมาให้ความสนใจไทยเนื้อหอมลั่นเมื่อใดประเทศชาติยากลำบากต้องร่วมมือกันสู้ข้าศึกไม่ใช่คนไทยมาสู้กันเองโต้อย่าบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่ทำอะไรโวเจรจา FTA คืบหน้าทางง่ายคงสำเร็จมาหลายรัฐบาลแล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังกลับจากการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษ เพื่อฉลองวาระครบรอบ 45 ปีความสัมพันธ์อาเซียนสหภาพยุโรปที่ราชอาณาจักรเบลเยียมว่าการไปประชุมในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยเป็นการประชุมครั้งพิเศษได้พบปะกับ EU 27 ประเทศในเวลาเดียวกันนอกจากมีการประชุมตามวาระแล้วมีโอกาสได้พบธุรกิจและภาคธุรกิจของ EU ซึ่งต่างก็พร้อมให้ความร่วมมือกับประเทศไทย พลเอกประยุทธ์กล่าวอีกว่านอกจากนี้ยังหารือปัญหาอุปสรรคต่างๆซึ่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆต้องเตรียมความพร้อมของเรา บางครั้งการเดินหน้าทางธุรกิจไปได้ยาก จึงต้องพยายามปรับเปลี่ยนพอสมควร แต่เรานั้นต้องไม่เสียเปรียบและต้องได้ประโยชน์ต่างตอบแทนเท่าๆกันขอให้ช่วยกันติดตามด้วย นอกจากนี้ยังหารือทวิภาคีกับผู้บริหาร EU หลายประเทศที่ต่างให้ความสนใจซึ่งวันนี้หลายภูมิภาคกลับมาให้ความสนใจอาเซียนเนื่องจากเรานั้นเป็นภูมิภาคที่มีความพร้อมมีความสงบสุขโลกกำลังเปิดกว้างเราต้องเตรียมการอาเซียนให้พร้อม ซึ่งในครั้งนี้ย้ำนโยบายเศรษฐกิจของไทยเจริญเติบโตควบคู่กับความยั่งยืนพลเอกประยุทธ์กล่าวอีกว่าวันนี้เราหวังพึ่งใครฝ่ายเดียว ไม่สนับสนุนไม่ร่วมมือกันก็ไม่สำเร็จ จึงขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมโดยให้ความสำคัญกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่กับการที่มีความยั่งยืนโดยไม่มีผลีผลาม ว่าจะให้เท่านั้นเท่านี้เราต้องให้ทั้งปลาและเบ็ดตกปลาฝากประชาชนด้วย ยืนยันรัฐบาลสนับสนุนทุกวิถีทางให้ประชาชนอยู่ดีกินดียิ่งขึ้น ถ้าเปิดใจให้กว้างจะเห็นหลายอย่างเกิดขึ้นในประเทศไทยถ้าเปิดตาให้กว้างจะเห็นว่าหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหลายอย่างอาจ ไม่ทันใจแต่เมื่อถึงเวลาไม่มีอะไรสำเร็จเริ่มได้ในวันเดียวตนพยายามทำเต็มที่ให้สำเร็จลงได้ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า การประชุมในครั้งนี้ยังมีการหารือเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานที่จากการติดตามสถานการณ์ถือว่าดีขึ้นแต่ที่ผ่านมานั้นเราได้เอาเงินส่วนหนึ่งมาชดเชยไว้เป็นจำนวนมาก ที่จะต้องทำอย่างไรเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนชดเชยในส่วนที่ลดลงและส่วนที่ขาดทุนเนื่องจากใช้เงินกู้มาเติมเต็มในส่วนนี้ทั้งสิ้น ส่วนราคาก๊าซในวันนี้ มีราคาสูงขึ้นในขณะที่ราคาน้ำมันลดลงซึ่งมีความเกี่ยวพันกันทั้งคู่ เพราะเป็นแหล่งผลิตพลังงานซึ่งในยุโรปนั้นหลายๆประเทศก็มีความเดือดร้อนทั้งหมดจากราคา10กว่าเหรียญก็ขึ้นมาเป็น30เหรียญ50เหรียญ100เหรียญ ซึ่งมีปัญหามากกว่าประเทศไทยพอสมควรจากอากาศที่พื้นที่อากาศหนาวแต่ประเทศไทยนั้นไม่เคยเจอสภาพนี้เราได้แต่ให้ความเห็นใจ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ส่วนเรื่องของก๊าซนั้น ยังคงมีปัญหาอยู่เยอะเนื่องจากเป็นพลังงานที่จะนำไปใช้ในการผลิตไฟฟ้าฉะนั้น ไฟฟ้าจะราคาสูงขึ้นแต่รัฐบาลจะพยายามทำให้ค่า FT ต่ำที่สุด ซึ่งก็ต้องใช้การหาเงินมาทดแทนไม่มีอะไรที่ได้มาเปล่าๆจึงขอให้พยายามใช้จ่ายอย่างประหยัดวันนี้พยายามจะปรับเรื่องของการจ่ายพลังงานให้ถูกวัตถุประสงค์เช่นพลังงานสีเขียวจะให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย ส่วนพลังงานที่มีต้นทุนแพง จะมีไว้สำหรับผู้ที่ มีผลประกอบการสูงถ้าเราร่วมมือกันทุกอย่างจะไปได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ก็ขอให้เสียสละกันบ้าง การทำอะไรก็ตามไม่ได้ง่ายมากนักแต่ถ้าเรานั้นร่วมมือกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ไปได้หลายคนชื่นชมประเทศไทยแล้วเราน่ะก็ภูมิใจกันบ้างหรือไม่ หลายอย่างดีขึ้นโรงแรมเต็ม หากินดีขึ้นแต่เรานั้นยังไม่พอใจตนจำเป็นต้องเล่าให้ฟังว่าไปต่างประเทศมาน่ะมันเป็นอย่างไรหลายประเทศไม่มีคนเดินถนนเพราะอากาศหนาวแต่ประเทศไทยไปไหนได้ทั้งวันทั้งคืน ขอให้เข้าใจเมื่อไหร่น่ะที่ประเทศชาติมีความยากลำบากเราต้องร่วมมือกันเหมือนสมัยโบราณที่มีข้าศึกมาตีเราต้องร่วมมือกันสู้ ไม่ใช่มาสู้กันเองขณะเดียวกันวันนี้น่ะโลกใหม่แล้ว อย่ามัวขัดแย้งเรื่องไม่เป็นเรื่องคิดเรื่องใหม่ๆมาร่วมกันแก้ปัญหาด้วยกันผมจะโทษใครไม่ได้พลเอกประยุทธ์กล่าวพลเอกประยุทธ์ยังกล่าวด้วยว่าขณะเดียวกันเรามุ่งเน้นไปสู่การเจรจาเพื่อนำไปสู่ FTA ซึ่งหลายคนก็พูดว่ารัฐบาลนี้ไม่ให้ความสนใจ FTA เราเจรจามามากกว่า10 ปีแล้ว ไม่มีความก้าวหน้าซึ่งตนนั้นก็ถามว่าทำไม ไม่ก้าวหน้าก็เพราะกติกาละเอียดมาก จนเราน่ะปฏิบัติไม่ได้ แต่วันนี้ได้ไปพูดคุยกันว่าบางอย่างลดระดับลงได้หรือไม่ มันต้องเจรจาแบบนี้ ไม่ใช่ว่ารัฐบาลนี้ไม่เคยไปเดินหน้า FTA เลย ตั้งแต่มาเจรจาไป 5 รอบแล้วน่ะ ทั้งนี้รอบที่ 6 และมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น จนวันนี้สามารถลงนาม PCA เพื่อเดินหน้าไปสู่ FTA ต่อไปในอนาคต ไม่ใช่ใครจะไปพูดอะไรก็ได้ทุกอย่าง ที่ไปพูดคุยเป็นมติคณะรัฐมนตรีนะจำไว้ ไม่เช่นนั้น ใครพูดกันคนละทิศคนละทางสองทางก็หาทางลงไม่เจอ เราใช้เวลาเดินหน้า แค่เฉพาะ PCA ใช้เวลาเดินหน้ามาถึง 18 ปี แต่เพิ่งสำเร็จเมื่อเช้านี้ ดังนั้น อย่ามาพูดว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลย 18 ปีน่ะไม่เคยเจรจา FTA ถ้ามันง่ายน่ะคงสำเร็จหลายรัฐบาลแล้ว สำนักข่าวไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้านะครับและเป็นความน่ายินดีของประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ